สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพามาให้อาหารกบนะครับ ตอนนี้ก็ให้อาหารกบแบบ ธรรมชาติแล้วมันเลี้ยงในไร่นา แต่มันก็มันคุ้นแรงนะครับ กบคุ้นแรงครับเลี้ยงง่ายโตเร็วนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ มาแล้วครับ อ้าว มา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 กินหัวอาหาร เออ มาเข้ามา กินหัวอาหาร มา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  นะครับ เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่ายโตเร็วครับ กบ สายพันธุ์ผสม ว่าจะมีออกสีเหลืองสีดำมันก็คล้ายๆกบนาครับ นี่ครับ ธรรมชาติของเขา มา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  เข้ามาเข้ามา กินหัวอาหารกินหัวอาหาร นะครับ อืมขุ่นแห้งนะครับ กำลังทยอยเข้ามาครับ กินหัวอาหาร ใหญ่เร็วครับ ขุ่นแห้งครับแบบ กบในนา ครับมื้อนี้ก็ให้อาหาร ยามแลงก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวมื้อใหม่ เดี๋ยวสิมาลงให้เบิ่งอีกครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ